สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนถักดอกไม้แบบนี้กันนะคะ มันจะมี9กลีบนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ถักในวันนี้กันเลยนะคะ เราจะใช้เข็มโครเชต์นะคะ เบอร์ 4/0 นะคะ 2.5 มิลของทิวลิปนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ แล้วก็ไหมพรมที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ขนาดจะ ใกล้เคียงกับไหมพรมสีพลายนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูกะปินะคะ เราจะเริ่มต้น ขึ้นงานแบบก้นหอยนะคะ เราจะใช้สีเหลืองนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ เพื่อที่เราจะทำเกสรนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เรามาเริ่มต้นงานแบบก้นหอยกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้ไหมนะคะ สีเหลืองพันนิ้วเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงเส้นนี้นะคะ ออกมานะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เกี่ยวเอาเส้นนี้นะคะ แล้วก็ลอด ผ่านห่วงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราเอาไหมพรมออกจากนิ้วมือเราเลยนะคะ เราก็จะได้ห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราถัก x นะคะ 9x นะคะ ในห่วงนี้ เพราะว่าเราจะใช้เป็นฐานของดอกไม้9กลีบนะคะ เราจะถัก 9x นะคะ วิธีการถักนะคะ การขึ้นงานแบบนี้เราเรียกว่าการขึ้นงานแบบก้นหอยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ แทงเข็มลงไปในห่วงนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราจะได้2ห่วงอยู่ในเข็มนะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมนี้นะคะ ลอดทั้ง2ห่วง อันนี้ก็เรียกเป็น 1x นะคะ เราก็ทำ x ไปนะคะ 2x แล้วนะคะ 3x ค่ะ 4x ค่ะ 5x ค่ะ 6x 7x 8x 9x ค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงไหมเส้นนี้นะคะ ดึงปลายไหมให้ แน่นๆนะคะ แล้วทีนี้ x ของเราก็จะชิดกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มต้นทำกลีบดอกนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีไหมนะคะ วิธีการเปลี่ยนสีไหมของเรานะคะ เราก็จะแทงเข็มลงไปใน x ตัวแรกที่เราถักไว้นะคะ นี่ค่ะ พอเราแทงเข็มลงไปนะคะเราก็ นำไหม สีชมพูกะปิของเรานะคะ ตอนนี้เราจะตัดไหม สีเหลืองตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็นำสีชมพูกะปินะคะ มาเกี่ยวนะคะ แล้วก็ดึงทะลุผ่านห่วงทั้งสองห่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะ ถักโซ่7โซ่ค่ะ1โซ่2โซ่3โซ่4โซ่5โซ่6โซ่7โซ่ นี่ค่ะ พอเราได้7โซ่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ตรงโซ่นี้มันก็จะ เป็นฐานนะคะสำหรับถัก กลีบนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะแทงเข็มลงไป ในห่วงที่2นะคะ นับจาก หัวเข็มนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะถัก x ค่ะ 1x 2x นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถัก T ค่ะ อันนี้เราถัก 2x แล้วนะคะ แล้วก็เหลืออีก4หลักใช่ไหมคะ อีก4หลักก็เราจะถัก T นะคะ นี่นะคะ ก็เหลือ1 2 3 4นะคะ อีก4โซ่นะคะ การถัก T ก็คือ เราจะพันหัวเข็มนะคะ นี่ค่ะ พันหัวเข็มครั้งหนึ่งแล้วก็แทงลงไปในโซ่นี้นะคะ โซ่ถัดไปค่ะ แล้วก็ดึงไหมนะคะ ขึ้นมาตอนนี้เราจะได้3ห่วงนะคะ ในเข็มค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าทีนะคะ ทีนี้ก็เราก็ถักทีจนไปจนสุดโซ่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเราได้กลีบที่1แล้วนะคะ พอเราได้กลีบที่1นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะเริ่มกลีบที่2นะคะ เราก็จะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นฐานของมันนะคะ ที่เราจะใช้ถักต่อไปนะคะ เราจะเริ่มกลีบที่2โดยการนี่ค่ะ เราจะถัก C ในหลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปตรงนี้นะคะ เราก็แทงเข็มลงไป แล้วเราก็เกี่ยวไหมทะลุผ่านหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เริ่มทำกลีบที่2ทำเหมือนเดิมกับเหมือนกับกลีบที่1เลยนะคะ ก็คือเราจะถัก7โซ่นะคะ1โซ่2โซ่3โซ่4 5 6 7นี่ค่ะเราได้7โซ่แล้วนะคะ พอเราถัก7โซ่นะคะ หลักที่เราจะถักลงไปในโซ่ได้นะคะ มันจะเป็น6หลัก เพราะเราจะไม่นับหลักนี้นะคะ ก็คือ2หลักแรกนะคะ เราจะถัก x นะคะ แล้วก็4หลักถัดไปตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก T ค่ะ นี่ค่ะ เรามาเริ่ม x แรกกันเลยนะคะ แทงหัวเข็มลงไปในโซ่นะคะ นี่ค่ะ x ที่1 X ที่2ต่อไปนะคะเราก็จะถัก T นะคะ4ครั้ง T 1 T 2 T 3 T 4เสร็จแล้วนะคะ กลีบที่2ค่ะ เราก็ทำกลีบที่3กลีบที่4จนถึงกลีบที่9นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้เรามาถึงกลีบที่9แล้วนะคะ เราก็ ถัก C นะคะ ถัก C ตรงในจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มมาตอนแรกนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะเราก็แทงเข็มลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วเราก็ดึงทะลุผ่านห่วงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ เราก็ดึงปลายไหมออกมาเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะเราก็มัดปลายไหม ที่เราไม่ใช้นะคะเข้าด้วยกัน แล้วเราก็ตัดปลายไหมให้สั้นนะคะ สีชมพูกะปินะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเราเสร็จแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ตัด ปลายไหมสีเหลืองเพราะว่าเราจะไว้ผูกนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไป เป็นตัวประดับของของขวัญนะคะ เราจะผูกกับกล่องของขวัญค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดัด กลีบของมันนะคะ ตรงปลายนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คืออันที่เราทำไว้ในตอนแรกนะคะ นี่ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็จะนำมันไปรีดค่ะ โดยใช้เตารีดนะคะ ไฟไม่ได้แรงมากค่ะ เพื่อที่จะให้มัน มีกลีบที่ไม่งอนะคะ ปลายที่ไม่งอมาก มันก็จะแบนๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ได้รีดนะคะ ตรงปลายนะคะ มันก็จะมีความโค้งงอนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ของเรา ส่วนวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย